ในคลิปวิดีโอนี้ครับ อัปเดตมาอย่างเป็นทางการใน episode ที่ เจ็ดสิบหก part สองครับผม และเราจะมารีวิว unit เก่าที่ถูกนำกลับมาเล่าใหม่ นั่นก็คือ Engineer Cameraman ครับสำหรับ Engineer Cameraman เนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้แค่remodel นะครับผม rework ด้วยแถมเขาก็มีstatus ที่มากกว่าเดิมนะครับ จากปกติในส่วนของ เอช พี ที่spawn unit ออกมาใช่ไหมครับผมก่อน buff เลย น่าจะอยู่ประมาณ ห้าหมื่น นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเพื่อนๆ แล้วก็ buff มาเป็นแสนห้าใช่ปะแล้วก็มีการ re ใหม่อีกนะครับ ในครั้งนี้เป็น สองแสนห้าหมื่น เออ แบบนี้แหละครับผู้พัฒนาถึงจะเรียกว่าสุดยอด unit โอ จี นะครับผม แต่ไม่ได้มีแค่ Engineer Cameraman อย่างเดียว ยังมีอีกหนึ่ง unit ที่ได้ buff ในอัปเดตนี้นั่นก็คือ Spider TV นะครับผม แต่ว่า Spider TV เนี่ยการทำงานของเขายังคงเหมือนเดิมนะครับ แค่ได้ buff เพิ่มเข้ามานะครับเพื่อนๆ จากปกตินะครับ damage ผมจำไม่ได้ ถ้าผมจำไม่ผิดอีกแล้วนะครับผมเพื่อนๆ Spider TV เนี่ย damage ตอนแรกเลยนะครับ up max จะอยู่ที่ สองพัน นะครับผม ในส่วนของ ดี พี เอส เนี่ยอยู่ที่ หมื่น นะครับ อันนี้คือตอนแรกเลยนะก่อนที่เขาจะได้ buff มานะครับผมพอ buff มาแล้ว damage up max อยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับ ดี พี เอส น่าจะประมาณ สองหมื่น กว่าๆนะครับผมพอ buff มารอบนี้ครั้งที่สามเนี่ย damage อยู่ที่ เจ็ดพัน นะครับผมแล้วก็ ดี พี เอส อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน ครับในส่วนของรัศมีการโจมตีกับ cooldown น่าจะเท่าเดิมนะครับผมถามว่าประทับใจไหมก็ประมาณหนึ่งนะครับแต่ผมยังรู้สึกว่ามันต่อได้อีกอะ่ะคือต้องบอกว่า Spider TV เนี่ยครับมันเป็นตัวที่มีจำนวนการออกน้อยนะเพื่อนๆแล้วก็เป็นตัวที่ผู้พัฒนาเขาวางแผนเอาไว้ตั้งแต่แรกว่าจะให้จำนวนมันออกอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ครับแต่ปรากฏว่าไม่รู้ว่าผู้พัฒนาทำยังไงนะฮะกลายเป็น หมื่นเก้าพัน เหมือน หมื่นแปดพัน นะก่อนหน้านี้แสดงว่ามีคนดองกล่องเอาไว้แล้วก็เปิดได้เพิ่มนะครับผมผมว่าถ้าจะ buff เนี่ยควรให้มี damage กับ ดี พี เอส มากกว่านี้อีกนะครับผมเพราะอะไรเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีเจ้า Clock Spider อยู่นะครับถ้าจะเทียบกันก็ต้องเทียบกันกับ Clock Spider เนี่ยแหละเพราะว่าเจ้าเซิร์ฟทีวีเนี่ยมันไม่ใช่ เอ โอ อี ไงเพื่อนๆเป็น movable เหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ เอ โอ อี นะของ Clock Spider จะเป็น เอ โอ อี นะครับแล้วดูในส่วนของ Status มีความใกล้เคียงกันมากนะครับผมในส่วนของรัศมีการโจมตี Clock Spider ทำได้ดีกว่าอีกทั้งนั้นที่เป็นตัวฟรีแล้วก็เป็นระดับ Legendary นะแถมจำนวนการออกก็ห่างกันแบบหลายเท่าเลยนะครับผมว่าน่าจะได้มีการ buff รอบที่ สี่ หรือไม่ก็รอบที่ ห้า ครับสำหรับ Spider TV แต่อาจจะรอนานหน่อยแค่นั้นเองนะครับผมเอาแหละเดี๋ยวเราลองไปดูความสามารถของ unit ทั้ง สอง ตัวภายใน map กันเลยครับมา Toilet City ที่เราเล่นกันเป็นประจำกับโหมด Nightmare ก็แล้วกันนะครับผมเพื่อนๆผมไม่อยากไปด่านอีเวนต์นะครับเพราะว่าแค่คิดก็บันเทิงแล้วไม่รู้จะเล่นยังไงครับผมเอา Engineer ไปเนี่ย เอาเป็นว่ามารีวิวในด่านปกติก่อนนะครับผมทุกคนโอเคก่อนอื่นขอวางคิวปิดกับตัวฟาร์มเงินอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวจะเรียก Engineer กับ Spider TV ออกมาใช้งานให้ดูนะครับโอเคมาเริ่มจาก Spider TV ก่อนนะครับผมเราจะต้องเก็บของดีไว้ทีหลังนะสำหรับ Spider TV เนี่ยผมว่าในส่วนของ Status buff มาดีแล้วนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าเงินที่ใช้ในการอัปเกรดเนี่ยจะต้องใช้มากกว่าเดิมด้วยหรือเปล่านะครับเพราะว่าโดยปกติเวลาผู้พัฒนาเขา buff เขาชอบทำแบบนี้นะครับผมแบบว่าเพิ่มเลเวลตัวละครอะไรแบบนี้มันง่ายไงอันนี้เข้าใจได้อยู่นะครับผมมันง่ายเวลาผู้พัฒนาเขาแก้ไขข้อมูลจะได้ไม่ต้องมาเขียนโค้ดใหม่อะไรประมาณนี้ผมจะวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็ขายคิวปิดทิ้งหนึ่งตัวปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ Spider TV นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆช่วยกันสังเกตเงินที่ใช้ในการอัปเกรดของเขาหน่อยว่าเท่าเดิมไหมนะครับผมจากเลเวลหนึ่งไปเลเวลสองใช้เงินในการอัปเกรดสี่ร้อยนะครับผมผู้พัฒนา buff เฉยๆนะครับผมไม่ได้ remodel นะเพราะฉะนั้น character เขาเหมือนเดิมนะครับจากเลเวลสองไปเลเวลสาม หกร้อยครับผมจากเลเวลสามไปเลเวลสี่ แปดร้อยครับและจากเลเวลสี่ไปเลเวลห้า สองพันครับขอผมอัปเกรดตัวฟาร์มเงินแป๊บหนึ่งนะครับ Crystal Shop dot com เว็บเติม Robux ราคาถูก มีตัวละครใหม่ล่าสุดจาก map Toilet Tower Defense และรับกดผล game pass ถาวร map Blox Fruits พร้อมสินค้าสุด exclusive จาก Anime Defense หรือถ้าไม่อยากปั้นรหัสเอง เรามีรหัสพร้อมเล่นและรับฟาร์ม map ต่างๆ ใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ แอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับกลับมาอัปเกรด Spider TV กันต่อครับผมจากเลเวลห้าไปเลเวลหกใช้เงิน หกพัน ครับเพื่อนๆ อุ้ยเมื่อกี้เกือบหลุดนะครับผมและจากเลเวลหกไปเลเวลเจ็ดใช้เงิน หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับผมเดิมทีอัพ max อยู่ที่เลเวลหกหรือเปล่า เพื่อนๆผมจำไม่ได้อะในส่วนของ Spider TV อันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเงินที่ใช้ในการอัปเกรดจากเลเวลหกไปเลเวลเจ็ดเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพัน ถือว่าใช้เยอะมากนะถ้าเทียบกับ status เท่านี้นะครับผมรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปอ่ะกดอัปเกรดมาก่อนนะครับผมตอนนี้อัพ max แล้วนะครับเพื่อนๆโดยภาพรวมเขาจะใช้เงินทั้งหมดเท่านี้นะครับผมที่ขึ้นไว้ที่หน้าจอเลยนะครับเพื่อนๆตั้งแต่เรียกออกมาใช้งานจนมาถึงอัปเกรด max เนี่ยเงินที่ใช้เท่านี้นะครับผมทุกคนคิดว่ายังไงครับมันแพงเกินไปไหม <laughs> กับความสามารถของ unit ที่เราจะต้องจ่ายให้กับตัวนี้ Spider TV นะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับผมแต่ถ้าถามผมผมว่า status มันมัน buff มาดีแล้วนะครับผมแต่ว่ามันผู้พัฒนาเขา buff น้อยไปนิดนึงนะผมว่ามันไม่สมกับที่เป็น Spider TV อ่ะเพราะว่า Spider TV นี่ก็เป็นตัวที่ถัดมาจาก Engineer เลยนะครับผมแค่เขาไม่ใช่ เอ้ย เป็น Exclusive เหมือนกัน แค่เขาไม่ใช่แบบว่าตัวแบบเหมือน Engineer ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะของ Engineer เนี่ยจะต้องใช้ Robux แบบเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆ แต่ว่า Spider ที วี เนี่ยมันยังใช้ gem ได้ไง เพราะฉะนั้นไม่รู้ว่าตรงนี้เกี่ยวไหมนะครับ ผู้พัฒนาเขาก็เลย buff ไม่ได้โหดมากเหมือนกับ Engineer นะครับผม อันนี้ผมคิดเองนะ โอเค ทีนี้เรามาดู Engineer กันบ้างนะครับ ผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับผม Engineer Level หนึ่ง หูยมีวุ้งวิ่งที่หัวด้วย อลังการงานสร้างนะครับผม ส่วน Camera Rover เราเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ รถยังคงเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเป็นคนใหม่นะครับผมดูดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ อัปเกรดจากเลเวลหนึ่งไปเลเวลสองใช้เงิน สองร้อย นะครับผม ผมกดอัปเกรดไปเลเวลสองมา character เขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ถืออะไรอ่ะ เป็นอาวุธเขาหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับผม เฮ้ย แต่ว่ามีตรงนี้ด้วยอ่ะ มีโลโก้กล้องอยู่นะครับผม คิดว่าน่าจะเป็นอาวุธของเขาแหละ เป็นเหมือนกับปืนอะไรประมาณนั้นนะครับ อัปเกรดจากเลเวลสองไปเลเวลสามใช้เงิน สี่ร้อย ครับผม นี่ อัปเกรดไปเลเวลสามปุ๊บก็จะมีปืนคู่มานะครับเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าใช่ปืนไหมนะ แต่ว่าเรียกปืนไปแล้ว <laughs> ไหนเลเวลสามเขา spawn อะไรออกมา เป็นตัวเดิมใช่ไหม Camera Toilet นะครับผม เอช พี แปดพัน นะครับ ผมอัปเกรดจากเลเวลสามไปเลเวลสี่ใช้เงิน หกร้อย นะครับผมนี่ อัปเกรดที่ดีมันจะต้องอัปเกรดแบบ Engineer ครับผม ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ พอเราอัปเกรดไปเลเวลสี่ปุ๊บเขาจะมีกระเป๋าด้านหลังแบบนี้นะครับผม ก่อนหน้านี้มีกระเป๋าไหมอ๋อ ก่อนหน้านี้ยังไม่มีเพราะว่า Engineer ยังไม่ได้ remodel เนาะนะครับ อัปเกรดไปเลเวลสี่ครับ Toilet ที่ spawn ออกมาเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆเพิ่มเติมในส่วนของ เอช พี เท่านั้นเองเป็น Camera Toilet นะครับ ผมอัปเกรดจากเลเวลสี่ไปเลเวลห้าใช้เงิน หนึ่งพัน ครับผม อัปเกรดไปเลเวลห้าปุ๊บเขาก็จะมี jetpack นะครับ แต่ตัวละครของเขายังไม่ลอยนะ มีแค่ jetpack เฉยๆนะครับผม เราอาจจะต้องอัปเกรดก่อนนะครับเพื่อนๆ จากเลเวลห้าไปเลเวลหกใช้เงิน สี่พัน นะครับ ผมขอดู unit ที่ spawn ออกมาหน่อย เลเวลห้าคือตัวอะไรเมื่อสักครู่ดูไม่ทัน ตัวนี้หรือเปล่า Camera Toilet เหมือนเดิมใช่ปะน่าจะใช่ อ่า โอเค Camera Toilet เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือ เอช พี มากขึ้นนะครับผม งั้นเราอัปเกรดเป็นเลเวลหกเลยนะครับ เฮ้ย เมื่อกี้อัปเกรดเป็นเลเวลหกแล้ว รู้สึกว่ามีการขยับตัวละครนะครับผมไม่แน่ใจว่าขยับอะไรเอ่ย ดูไม่ทันน่ะ มีอะไรเพิ่มเข้ามา อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหม หัวกล้องเนี่ยดูวุ้งวิ้งนะครับผมเพื่อนๆ พอเราอัปเกรดเป็นเลเวลหกนะครับ เขาก็จะ spawn รถถังออกมาแบบนี้นะครับผม เอช พี เจ็ดหมื่นห้าพัน ครับ จากเลเวลหกไปเลเวลเจ็ดใช้เงิน แปดพัน กดอัปเกรดเป็นเลเวลเจ็ดและเขาจะ max อยู่ที่เลเวลเจ็ดนะครับผม โอเค ผู้พัฒนาทำให้ max เลเวลเจ็ดเท่าเดิมนะครับผม เพิ่มเติมคือมี เอช พี กับ ดี พี เอส มากขึ้นนะครับ อันนี้ถือว่าดีมากๆสำหรับ Engineer เพราะว่าก่อนหน้านี้ buff มาก็เลเวลเจ็ดนะ ผมว่าน่าจะเลเวลเจ็ดนะ Engineer เวอร์ชันเก่าแต่ไม่ใช่เวอร์ชันแรกนะ เวอร์ชันที่ buff มาแล้วนะครับผม โว้เพื่อนๆดูนี่ครับ เลเวลเจ็ดอะไรออกมาครับเนี่ย Laser Crusher Tank Toilet ครับผม เป็นรถอ่ะ เฮ้ย แต่ว่าล้อไม่หมุน ล้อไม่หมุนแล้ววิ่งได้ไงครับเนี่ย ทุกคนจำได้ไหมครับผม เจ้านี่เนี่ยมาจากต้นฉบับของคุณดาฟักบูมนะ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะจำกันได้ไหมนะครับ ที่ว่าเป็นรถคันใหญ่ๆอ่ะ เป็นรถบิ๊กฟุตนะครับผมนี่เลย ผู้พัฒนาเขาเอามาใส่ให้ Engineer นะครับ อู้ อู้ ว้าว สุดยอดไปเลยพวก Laser Crusher Tank Toilet เขาไม่ได้มีดีแค่เลเซอร์ครับผม เขายิงปืนระเบิดได้ด้วยอ่ะ เป็นไง เจ๋งสุดๆไปเลยนะครับ ในส่วนของ limit ขอลองดูหน่อยครับ ยังคง limit สี่เหมือนเดิมไหม ตัวที่ห้าไม่ได้แล้ว limit สี่เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆครับ ผมอยากรู้ว่าถ้าเราใช้ Engineer อย่างเดียววางแค่สี่ตัวเนี่ย จะสามารถผ่านโหมด Nightmare ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับผม ก่อนอื่นผมขอขาย Spider ทิ้งกับคิวปิดขายทิ้งเลย จากนั้น auto skip ครับ แล้วมาลุ้นกันครับผมว่า Engineer แค่สี่ตัวอย่างเดียวนะครับผม อัพ max เนี่ย จะสามารถผ่านโหมด Nightmare ได้หรือเปล่านะครับผม ถ้าผ่านได้นี่คือสุดยอด unit แล้วนะ เก่งแบบสุดๆอะ สู้เขาพวก Laser Crusher Tank Toilet ยิงไป ยิงไป เออ เอช พี เขาก็ถึกนะครับผม สองแสนห้าหมื่น แทงได้อยู่ มีทั้งแทงทั้งเลเซอร์ ทั้งปืนระเบิดนะครับผมเป็นการโจมตีแบบ splash เนี่ยเพื่อนๆดูดิ เห็นไหม splash เขาแรงมากอะดูดิ <laughs> อันนี้ถือว่าดีมากนะครับผมการโจมตีแบบนี้ คำแนะนำในการเล่น Engineer จากผมอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ให้เราไปคลิกที่ตั้งค่ามุมขวาบนตรงนี้ จากนั้น Low จี เอฟ เอ็กซ์ กด on เอาไว้แบบนี้นะครับผมไม่อย่างนั้นหลุดแน่นอนครับ เมื่อกี้เกือบหลับแต่กลับมาได้นะครับ กด skip wave มาครับผม wave สุดท้ายที่ไม่ท้ายสุดครับเพื่อนๆ มาลุ้นกันว่าพวกเขาเหล่านี้จะสามารถเอาชนะบอสโหมด Nightmare ได้หรือเปล่า ผมรู้สึกแปลกๆอย่างหนึ่งคือเราวาง unit Engineer ไม่พร้อมกันใช่ไหม แต่เวลาเขา spawn รถถังออกมาเนี่ย รู้สึกเหมือนมันออกมาพร้อมกัน เอ๊ะ ไม่รู้ว่านี้คิดไปเองหรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็นที่ผู้พัฒนาเขาปรับใหม่เนี่ย เพื่อนๆเห็นไหม เวลามาเขามาทีละ wave สี่เลยนะครับผม งงมาก เพราะว่าเราวางไม่พร้อมกันใช่ไหมล่ะ เวลาเขา spawn ออกมาจริงๆ มันจะต้อง spawn ตามวิของ unit แต่ละตัวที่เราอัพ max นะครับผม แต่อันเนี้ย มันรู้สึกเหมือนออกมาพร้อมกันหมดเลย ไม่รู้ว่านี่ผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับ wave สุดท้ายครับผมบอสไมเคิลแจ็คสันออกมาแล้วนะครับ เอช พี สองล้านห้าครับผม ส่วน unit ฝั่งเรากี่ตัวเนี่ยซ้อนกันประมาณ หกเจ็ด ตัวมั้ง ผมว่าไหวอยู่นะครับ เท่าที่ผมลองนับดูรู้สึกว่าการโจมตีแบบ splash ของเขาเนี่ยมันจะออกทุกๆห้าวิครับเพื่อนๆแล้วยิงทีนึงก็คือสี่อันนะครับผมไม่แน่ใจว่านับถูกหรือเปล่านะแต่เท่าที่ผมลองสังเกตดูครับบอสไมเคิลแจ็คสันตุยไปแล้วนะครับผมตอนนี้เหลือแมสซี่บัสซอโอเว่นแมสซี่บัสซอโอเว่นทำไมแกยังไม่ตุยทำไมแกถึกขนาดนี้ เอช พี เหลือล้านหนึ่งครับผมล้านสามเหลือห้าแสนแล้วเรามีหนึ่งตัวสองสามอู้สบายยังไงก็ชนะใสๆครับผมห้าสุดยอดครับผมสำหรับ Engineer ตัวใหม่บอกเลยว่าสามารถเอาชนะโหมด Nightmare ได้โดยที่ไม่ต้องวาง unit ตัวอื่นเลยนะครับผมแต่ว่าเวลาเนี่ยเพื่อนๆต้องเข้าใจนะครับเราจะ skip อย่างเดียวก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับผมคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ครับก่อนจากกันไปทุกคนมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างอย่าลืมพูดคุยกันได้ไว้ใต้คลิปและผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ